อยู่แต่ว่าก็เลยเอาตัวที่มันเดินดีเอาวันนี้เป็นตัวไหนอย่างไรมาว่ากัน นะครับลองพิจารณาเบิ่งสนับแนวทางพี่น้องสปป.ลาวในรอบ สองอาทิตย์ สองอาทิตย์อันนี้อาทิตย์ที่สามวันนี้วันวันศุกร์เนาะ หกวันไปแล้วได้สอง หกครั้งหกวัน หลุดไปสองเทียแล้วพี่น้องนะอาทิตย์ละสามวันเนาะ นะเมื่อกี้เข้ามาสองสามวันติดนะมามาเมื่อกี้ก็ มันก็มันก็ไม่มีใครที่จะเอาตัวเดิมเนาะพี่น้องเนาะแต่มันยังออกตัวเดิมได้เก้าสองไปสองสอง สองวันสองวันติดนะครับตั้งแต่วันศุกร์และวัน วันจันทร์วันพุธวันนี้วันศุกร์ มันก้าวมาสามสามรอบแล้วตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์จันทร์วันพุธนะวันนี้เป็นวันศุกร์อีกทีหนึ่งนะครับนะ อ้าว เป็นตัวไหนอย่างไรอ้าวนะสรุปแล้วทักทายกันชัดเจนดีเนาะก็สวัสดีอีกครั้งด้วยทุกๆคนอาจจะไปไวนิดหนึ่งนะขออภัยนะครับ เจ็ดที่ให้งวดเมื่อกี้แต่ มันไม่ใช่ตัวเดิมคืองวดที่แล้วนะอาจารย์เน้นไปที่หกเจ็ดหนึ่งเนาะ แต่งวดนี้ฟันไปที่หกเจ็ดแปด นะครับเน้นที่ เจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดหกนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ด เจ็ดหก หกเจ็ด นะครับเพราะว่ามันไปตามสูตร เพราะว่า อ่า ชอบในตรงนี้เพราะว่ามันชนกันอยู่ที่ แปดกับเจ็ดเนี่ยหางเดียว นะครับมีหกเจ็ดแปด เพราะงวดที่แล้วเนี่ยมัน นะครับ มัน ก็เป็น อืมมันเก้ามันเดินเนาะมันมาเก้าแปดแปดเก้าและเก้าเก้า ก็คิดอยู่ว่า เอาตัวที่มันเดินนะแต่งวดเมื่อกี้ชอบเก้าอยู่เพราะว่ามัน มันได้เก้าอยู่สองสูตรแต่ว่าตัวที่มันเข้าติดต่อกันมาสี่สามวันก็คือตัวเจ็ดเนาะ เพราะงวดก่อนให้ไปเก้าสอง มันยังมาสองครั้ง นะครับก็เลยหลุดไปก็งวดนี้ ไปคงไม่เกินหนึ่งงวดเลยนะครับนะ ก็คือตัวนี้เด้อพี่น้องนะลาวพัฒนา เจ็ดแปดแปดเจ็ด นะมักกัน พิจารณาเอานะครับเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ นะแต่มันก็เข้ามากกว่าหลุดนะครับก็ประมาณนี้ นะหวังว่า นะช่วงหวยออก คงไม่มี คนมาเม้นว่าหวยออกเพิ่งเห็นเนาะ <laughs> ก็จะไลฟ์ให้เวลา เที่ยงมาหาบ่ายทุกครั้งนะครับแต่ ช่วงแนวทางนะครับใครไม่มาส่องดูใน คอมเมนต์นะครับใต้โพสต์ก็จะไม่เห็นนะครับก็จะลงไว้ ใต้คอมเมนต์นะครับในส่วนของเที่ยวฝั่งโค้งหรือตำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะทำเครื่องหมาย ชี้ลงไปใต้คอมเมนต์นะครับก็ไปเปิดดูเอา อันนี้คือ ในส่วนของ ตำลาวครับแนวทางพี่น้องสปปลาวอ่ะ ส่วนรัฐบาล คงเห็นทุกคนเนาะคงคงไม่กล่าวถึงแล้วเนาะทุกคนหรือยังไง นะใครใครยังไม่เห็นนะก็ทวนอีกก็ได้นะ อาจารย์ให้ศูนย์เป็นตัวเดียวก็ว่าแค่นั้นก็พอเนาะในส่วนของรัฐบาลนะ ให้ศูนย์เป็นตัวเดียวไปหาใส่ผู้ใดมักอีหยังก็เอาไปจับใส่ นะน่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับนะพิมพ์ ค้นหาใน YouTube ก็หลายๆช่องเอาไปเห็นลงหมดแล้วล่ะนะครับ เห็นนะครับ ประมาณนี้หรือใครยังไม่เห็นเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วก็ตัวเน้นก็ตามเลขท้ายเลขสามตัว นะครับ ประมาณนั้นนะเพื่อเพื่ออาจจะมาศูนย์ศูนย์อีกก็ไม่รู้เด้พี่น้อง เออส่งท้ายก็เหมือนข่าวครั้งก่อนนั่น มันก็ยังออกศูนย์ศูนย์เนาะ นะครับเพิ่งจะออกไปครั้งหนึ่ง ถ้าได้เดินตามหลักของศูนย์มันจะมาบนล่างเลยเนี่ย ถ้ามา ถ้าไม่มาก็คือไม่มานะถ้ามามันก็มาบนมาล่างแต่ก็เลยเอา นะครับงวดเมื่อกี้เนาะ รัฐบาลของอาจารย์ ที่ให้แปดหก มันมาออกแปดหกอยู่หลักหลักร้อยกับหลักสิบหลักแปดหกสาม เออ เออนั่นแหละนะครับที่เลขวิ่งเงินล้านเนี่ยมันก็ได้มันเป็นจังสันไหมพี่น้อง แล้วก็มาผสมผสานแล้วทำไมไม่มีแต่ศูนย์แท้ ศูนย์แบบกองอ้วกยวกนะครับอ่ะ ก็เลยจัดไปเลยตัวเดียวฟันไปเลยนะครับตามนี้เนาะ จะไม่ได้พูดถึงอีกรอหน้าหน้าเฟซนะ นะครับไลฟ์ให้ไปหลายครั้งนะนะครับในส่วนของรัฐบาล มันสิว่างสนุกตัวของนะฮะซื้อ lottery เด้อพี่น้อง นะซื้อ lottery แนวทางสลากกินแบ่ง นะปีใหม่หา อ่ามันเปลี่ยนนะชีวิตเนาะคนที่ติดที่ขัดแล้วเนี่ยพอผ่านพ้นเที่ยงคืนของวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนี่ย มาราศีหรือดวงมันอาจจะนะเป็นใหม่นะครับนะ จากร้ายๆก็จะกลับมาเป็นดี นะครับนะ ก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ มันนะครับนะหยอดกระปุกบุญนะทำบุญใส่บาตรให้มากนะครับทำบุญอยู่ไสก็เฮ็ดไป นะครับ เพื่อจะได้หนุนในส่ง ให้เรานะครับเพื่อจะได้สื่อกับ สิ่งที่มองไม่เห็นนี่แหละนะครับ สิ่ง อ่ะ ที่จะมาส่งเงินให้เราใช้ในภพนี้เนี่ยแหละเออ อ่าเขาอาจจะรอเราสื่ออยู่โอ้ยเมื่อไหร่เจ้าตัวเจ้าของทรัพย์เจ้าของเงินจะ มาสื่อมาติดต่อขอรับไปสักทีเนาะนะ เฝ้าไว้ไว้ให้หลายชั่วยามแล้วเป็นภพเป็นไม่รู้กี่ชาติแล้วนี่ไม่ติดต่อสักทีเจ้าตัวก็ไม่เคยทำบุญส่งไปให้เขาสักทีนะเขาก็เอิ่นว่าปูโสมเฝ้าทรัพย์อย่างนั้นเนาะ <laughs> นะครับลองทำดูเด้อนะเผื่อนะครับเพราะนั้นก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ร่วมทำบุญกฐินนะครับกับอาจารย์โดยการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ เค เอส เอส พลัสนะครับนะใน วันขึ้นปีใหม่ที่จะถึงนี้นะครับขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวนะครับมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับให้เงินไหลนองทองไหลมาร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกัน ทุกๆคนนะครับโชคดีสวัสดีครับอ่ะแค่นี้นะครับ